ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมรัตรชาบุญชัยสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพักคก้าวไกลจากพี่น้องชาวบางบอนบางขุนเทียนครับในส่วนของยติที่ผมได้เสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วนั้นแล้วก็มีการแก้ไขก็คือแก้ไขถ้อยคําที่ว่าจะตั้งคณะกรรมธิการวิสามันเพื่อศึกษาการแก้ปัญหาการแพร่ระบาดก็จะเปลี่ยนเป็นการขอให้สภาผู้แทนราษฎร ส่งข้อเสนอในการแก้ไขการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดําที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรครับครับที่ประชุมไม่ติดขัดนะครับนี้เป็นไปตามข้อบังคับข้อที่61ครับครับขอบคุณครับเชิญท่านนัชชาครับเนื่องจากว่าผมใช้หลายวิธีการหลายเวทีหลายรูปแบบหลายกลยุทธ์มากในการที่จะนำเสนอเรื่องของปัญหาเหล่านี้ ผมเองได้รับเรื่องจากพี่น้องประชาชนเกษตรกรแขวงแสมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครในว่วงเวลาประมาณเดือนสิงหากักฎา2566ซึ่งในขณะนั้นผมเพิ่งทําเรื่องของหอยแคลงนอกน้ําจืดแล้วก็ได้รับการเยียวยาช่วยเหลือให้กับเกษตรกร,ร,กรลายละ50,000บาทไปแล้วเมื่อสําเร็จผมก็คิดว่าได้แบ่งเบาภาระ ความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร,ก,รก็ได้ไปเยี่ยมเยียนที่บ่อหลังจากนั้นก็เห็นปลาอยู่ชุกชุมมากในบ่อก็เลยแซวเกษตรกร,กรไปว่าโอ้โหบ่อพี่อุดมสมบูรณ์มากในบ่อปลาเต็มเลยและผมก็โดนต่อว่าอย่างรุนแรงบอกท่านสอสอท่านพูดอย่างนั้นไม่ได้เกษตรกร,กรชาวบางขุนเทียนได้รับผลกระทบจากปลาสายพันธุ์นี้กาลังลุกรานท่านมาบอกว่าอุดมสมบูรณ์ได้อย่างไรบ่อผมเลี้ยงกุ้ง ถ้ามีปลาในบ่อนั่นหมายความว่ากุ้งผมไม่เหลือแล้วและเขาก็ได้เริ่มต้นในการนำเสนอเรื่องราวต่างๆให้กับผมผมเองได้ศึกษาเรื่องราวเนื่องจากว่าโดนพี่น้องประชาชนต่อว่ามายอมรับอย่างตรงไปตรงมาครับตั้งแต่วันนั้นผมศึกษาเรื่องนี้แล้วก็นำเข้าสู่การตั้งกระทู้ซึ่งเป็นกระทู้ทั่วไปถามท่านรัฐมนตรีในขณะนั้นเมื่อเดือนตุลาคม2516และหลังจากนั้น ก็ได้รับความร่วมมือจากทางกระทรวงเกษตรและสาก์เป็นอย่างดีและดีมากในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยท่านรัฐมนตรีได้ตั้งรัฐมนตรีช่วยอัตรกรศิริรัทยากรเป็นประธานในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้และท่านก็เรียกว่าใส่ใจและสนใจลงพื้นที่ร่วมกับผมในหลายเวทีนี่คือที่ไปที่มาของการเริ่มต้นต่อมาครับผมเองเมื่อช่วง ต้นเดือนที่ผ่านมาได้มีการตั้งกระทูถามสดอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่ามันติดขัดปัญหาหลายๆอย่างที่พี่น้องประชาชนบอกว่ามันยังไม่มีทิศทางในการแก้ไขปัญหาท่านรัฐมนตรีก็ได้มาตอบในเวทีแห่งนี้และหลังจากการตอบก็ได้ไปตั้งคณะกรรมการในการประชุมร่วมกันก็หาทางออกกันอีกครั้งแน่นอนครับในขณะที่ผมตั้งกระทูถามครั้งแรกระบาดอยู่ประมาณ12จังหวัด ในขณะที่ผมตั้งกระทู้ถามครั้งที่สองระบาดอยู่ประมาณ14จังหวัดในขณะที่ผมไปประชุมร่วมกับท่านรัฐมนตรีระบาดอยู่16จังหวัดและในวินาทีนี้ที่ผมกําลังนําเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรที่ขออภิปรายร่วมในยติด่วนครั้งนี้มันระบาดไป17จังหวัดแล้วท่านประธานความตั้งใจของผมไม่มีอะไรมากเลยอยากให้เรื่องนี้ได้รับการแก้ไขปัญหาโดยเร็ววันนี้ ผมได้รับการประสานว่าจะมีการนำยตินี้เข้าผมเองได้ยินเสียงสะท้อนจากเพื่อนสมาชิกหลายๆคนเดินผ่านกันก็สอบถามว่าเฮ้ยปลานี่อร่อยไหมรสชาติเป็นยังไงพี่น้องประชาชนที่บ้านบอกว่าจะเอาไปทำผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดผมเองก็มีความตั้งใจก็เลยโทรบอกชาวบ้านบอกช่วยจับมาสัก20่สโลได้ไหมเช้านี้ทอดมาเสร็จสับเรียบร้อยเอามาให้เพื่อนสสทานในห้องอาหาร และผมก็อยากจะสอบถามเพื่อนสสในแต่ละคนว่าท่านทานแล้วรสชาติเป็นอย่างไรอร่อยหรือไม่อร่อยชอบหรือไม่ชอบดีหรือไม่ดีแค่นั้นเองท่านประธานก็นําปลาเข้าไปที่ห้องอาหารท่านรองพิเชษก็ส่งตัวแทนไปบอกว่าผมไม่สามารถสอบถามและก็ถ่ายทอดให้กับพี่น้องประชาชนในแต่ละเขตของท่านได้ผมบอกเอ๊ะเพราะอะไรและผมนําปลามา20โลเขาก็บอกว่าไม่ให้ผู้ช่วยผมเข้า ผมบอกว่าขอช่วยให้ช่วยยกเข้าไปได้ไหมเขาบอกให้เอาออกไปเลยผมบอกว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องลายละเอียดเล็กๆน้อย,อยๆผมเพียงต้องการให้เพื่อนสมาชิกได้ชิมแค่นั้นเองนี่คือความติดใจติดขัดของผมเมื่อเช้าวันนี้ต่อมาได้รับเสียงแววว่ว่าไม่อยากให้มีการเสนอยติผมก็บอกว่าไม่ได้ไม่เสนอยติวันนี้ไม่ได้ปลาหมอคางดำมันระบาดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวินาที ถ้าไม่เสนอวันนี้รัฐบาลค้างเหลืองแน่นอนผมจึงบอกว่าถ้าไม่ได้เสนอยติวันนี้ผมไม่ยอมจึงเป็นที่มาในการนําเสนอก็ต้องขอขอบคุณว่าสุดท้ายก็มีการยอมกันและก็ได้มีการนําเสนอผมจะยกตัวอย่างให้ท่านประธานเห็นภาพชัดๆอย่างนี้ว่าในสังคมเรามีการวิพากษ์วิจารณ์กันเรื่องของกลุ่มทุนใหญ่บ้างละเรื่องของการนําเข้าผิดกฎหมายบ้างละ แล้วสุดท้ายมันเป็นผลกระทบเป็นวงกว้างกับพี่น้องประชาชนถ้ารัฐบาลที่แล้วในห่วงเวลาที่ผ่านมาเราปฏิเสธไม่ได้เรื่องที่โด่งดังที่สุดเรื่องหมูเถื่อนหมูเถื่อนระบาดไปวงกว้างมากรรมท่านประธานและสุดท้ายจุดจบเป็นยังไงผมไม่ลงรายละเอียดเดี๋ยวมันจะเป็นคนละเรื่องแต่ที่ผมพยายามจะสื่อสารวันนี้เพราะว่าไม่มีใครรับผิดชอบไม่มีต้นตอสาเหตุ และไม่รู้ไม่เห็นว่าเป็นไปยังไงถึงมาระบาดในบ่อชาวบ้านได้ผมก็เลยถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่ามีผู้รับอนุญาตเพียงรายเดียวมีเงื่อนไขหนึ่งสองสาสี่ห้าและสุดท้ายการนําเข้าเขาก็บอกว่าเขาทําตามเงื่อนไขส่วนหน่วยงานที่บอกว่าต้องกํากับดูแลเขาก็บอกว่าไม่ได้รับตามเงื่อนไขนั้นก็ไม่ตรงกัน ก็เลยเป็นที่ไปที่มาของการตั้งอนุกรรมธิการในการศึกษาหาข้อมูลรายละเอียดเรื่องนี้ก็ใช้เวทีอนุอย่างเต็มประสิทธิภาพใช้ทุกสัพพะกำลังเท่าที่มีในฝ่ายนิติบัญญัติเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ไว่าจะเป็นกรมประมงหรือหน่วยงานต่างๆก็ได้รับข้อมูลเชิญบริษัทเอกชนเชิญไปแล้วสองครั้งเมื่อเช้านี้เชิญอีกครั้งก็มีการตอบคําถามมาแต่ไม่ได้เข้าร่วมแน่นอนท่านประธาน ฝ่ายนิติบัญญัติทําได้เพียงขอความร่วมมือส่วนเขาจะให้ความร่วมมือหรือไม่ก็แล้วแต่ดุลพินิษเขาเราทําได้แค่นี้เมื่อวานมีพรบคําสั่งเรียกเข้าเพื่อนสมาชิกท่านทิศรัตเราหาพลก็ได้ยกตัวอย่างมาแล้วว่าเราถูกปรามาตจากพี่น้องประชาชนเวลาจะแก้ไขปัญหาและเชิญหน่วยงานใดก็ไม่มาว่าเป็นเสือกระดาษในห้องประชุมอนุกรมรมธิการ ชาวบ้านมานั่งฟังฟังแล้วก็อนาจาใจกดไม่พูดบอกอนุกรรมธิการเนี่ยเป็นเสือกระดาษหรือเปล่าทําอะไรไม่ได้เลยผมก็คับแขนอย่างมากว่าเอ๊ะปัญหาของพี่น้องประชาชนมันจะแก้อย่างไงเพราะฉะนั้นวันนี้ในเมื่อหาต้นต่อไม่ได้วันก่อนท่านนายกรัฐมนตรีท่านแหลงอยู่บนบันไดทำเนียบบอกเรื่องนี้ต้องหาต้นต่อสาเหตุให้ได้ต้องแก้ปัญหาให้เร็ว นี่ผ่านมากี่วันแล้วครับมาถึงวันนี้ต้นต่อสาเหตุท่านดําเนินการยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ข้อสรุปจากเรายังไม่ได้ข้อสรุปจากอนุกรรมธิการแต่ผมขอสรุปเลยว่าณนะสถานการณ์ตอนนี้นี่คือปลาเถื่อนดูสิว่าระหว่างหมูเถื่อนกับปลาเถื่อนอันไหนมันรุนแรงกว่ากันและครั้งนี้นักวิชาการหลายสํานักยืนยันแล้วว่าการระบาดของปลาสายพันธุ์นี้ในแหล่งน้ําธรรมชาติเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดท่านประธาน แล้วเราจะปล่อยไว้อย่างนี้เหรอแล้วเราจะปล่อยให้ระบบนิเวศท,ที่ไม่สมบูรณ์ส่งต่อให้คนรุ่นลูกรุ่นหล,นล,นลานด้วยรัฐบาลนี้เหรอเราเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยสิบหจังหวัดที่ระบาดไปเนี่ยท่านนั่งฟังข่าวอย่างเดียวเหรอวันนี้ไม่คิดจะทําอะไรกันเลยใช่ไหมทุกเวทีมีปัญหาทั้งหมดกลไกสภาพกำลังอนุกรรมธิการผมทําเต็มที่แล้วมันไปได้แค่นี้ก็เลยมาเสนอในสภาผู้แทนราษฎรให้ทุกฝ่ายได้เห็น ให้ทุกฝ่ายได้ร่วมกันแก้ไขนี่คือหนทางเท่าที่เราทำได้มาเรื่องต่อไปที่อยากให้จับตาระหว่างหมูเถื่อนกับปลาเถื่อนอันไหนจะเดือดกว่ากันต่อมามีคนพูดบอกว่าต้องตามหาความจริงให้ได้พูดอย่างเท่เลยท่านนายกเศรษฐาทวีสินบอกว่าต้องตามล่าหาความจริงให้ได้ต้องหาต้นตอให้ได้ท่านนัฐมนตีก็รับลูกทันทีบอกว่าตั้งคณะกรรมการ ต้องสืบหาข้อเทจ็จริงภายในเจวันผมทราบข้อมูลว่ายกหูโทรตั้งกันเมื่อตอนเวลา17นาฬิกาของวันศุกร์ที่ผ่านมาถ้านับจากวินาที17นาฬิกาของศุกร์ที่แล้ววันพรุ่งนี้17นาฬิกาตรงจะครบ7วันเหลือเวลาอีกไม่ถึง24ชั่วโมงผมอยากถามว่าหน่วยงานฝ่ายรัฐบาลหน่วยงานที่กำลังบริหารประเทศอยู่ท่านมีข้อมูลมากน้อยแค่ไหนว่า ใคร <S <S ใครือต้นตอสาเหตุกันแน่นี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการไอ้เรื่องจับปลาไอ้เรื่องปล่อยปลาไอ้เรื่องต่างๆเนี่ยเขารู้มาแล้วไอ้เรื่องทําเมนูอาหารเรื่องอะไรต่างๆเขารับทราบหมดแล้วแต่วันนี้เขาสงสัยว่าใครมาทําลายอนาคตของลูกหลานเขา <S <S <ไ>นี่คือความต้องการและคณะทํางานเจ็ดวันผมรอดูครับวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเรื่องต่อมา อีกเรื่องหนึ่งพูดไม่ได้ไม่พูดไม่ได้เรื่องของงบประมาณในการช่วยเหลือเยียวยาว,วันนี้มีมาตรการต่างๆเยอะแยะไปหมดวันก่อนคุยกับทางท่านทิพดีกรมประมงบอกว่ามีการของบประมาณรอไว้แล้ว181ล้านแต่ไม่รู้ว่าจะได้รับการอนุมัติหรือเปล่าวันก่อนไปประชุมร่วมกับทางท่านรัฐมนตรีท่านบอกว่ามีการขออนุมัติวงเงินจากการยางแห่งประเทศไทยอีก50ล้านบาทผมก็บอกว่าไอ้งบประมาณเนี่ย ห้าสิบล้านเนี่ยถ้าท่านลองหารดูกิโลกร,รัมละยีบาทเพราะท่านรับซื้อ15บ้ามีค่าบริหารจัดการอะไรของท่านอีกห้บาทรวมเป็นเสร็จทั้งหมดเนี่ยท่านรับซื้อได้2.5งจุดห้ล้านกิโลสอล้านกิโลวันนี้สมุทรสาครจังหวัดเดียววันเดียวระยะเวลาเดียวปลาไปเป็นแสนกิโลแล้วครับจนถึงวันนี้เนี่ยห้าแกิโลห้าแส,ก,าแสกิโลคืออะไรครับ ถ้าจับมาเรื่อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าสมุทรสาครจังหวัดเดียว2องล้านห้าแสนกิโลเป็นไปได้นั่นหมายความว่าไงครับมันระบาดอยู่สิบหจังหวัดนี่แค่จังหวัดเดียวยังไม่พอเลยและที่ผมจะบอกอีกก็คือว่างบประมาณงบกลางที่อยากจะนำเสนอต่อรัฐบาลว่าต้องรีบอนุมัติลงมาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการเยียวยาช่วยเหลือวันนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาภัย ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะสามารถประกาศเป็นเขตภัยพิบัติได้หรือไม่ได้ยินแต่หน้าข่าวว่ากรมประมงได้สอบถามกรมบัญชีกลางไปแล้วแต่ผ่านไปเดือนครึ่งระยะเวลาที่รอหนังสือเนี่ยท่านประธานรู้หรือไม่ว่ามันระบาดไปกี่ตัวแล้วมันระบาดไปกี่ล้านตันแล้วเพราะฉะนั้นทุกวินาทีวันนี้มีความหมายและผมจะเรียบเรียงให้ท่านประธานฟังว่าและวินาทีต่อจากนี้ไปทำไมมันถึงรอไม่ได้ ถ้าเกิดไม่เร่งอนุมัติงบประมาณมาช่วยเหลือเกษตรกร,ร,กรมาเยียวยาเกษตรกร,ร,กรอย่างที่ท่านสอสอนัตพงศ์ว่าผมคิดว่าเรื่องนี้จะไม่ใช่ปัญหาของประเทศไทยเพียงอย่างเดียวจะยกระดับเป็นปัญหาระดับภูมิภาครรท่านประธานครับมาตรการต่างๆวันนี้ที่ผมบอกในหลายเวทีคือชัดเจนถูกต้องแต่ผิดเวลาควรเกิดขึ้นเมื่อสิปีที่แล้วถ้าสิปีที่แล้วเกิดวันนี้ไม่ต้องมาพูดกัน แต่สิ่งที่วันนี้มันต้องพูดและต้องเร่งด่วนต้องภายในวันนี้ให้ได้เพราะหนึ่งใน17จังหวัดที่ท่านสส,สฟินได้อภิปรายไปแล้วเนี่ยมันมีจังหวัดตราดของท่านสสศักดีนัยนุ่มหนูนั่งอยู่ตรงเนี้ถ้ามันผ่านตอมอนิดเดียวมันออกกัมพูชาท่านประธานถ้ามันผ่านจังหวัดตราดไปอีกจังหวัดเดียวมันออกกัมพูชาแล้ววันนี้ใน d n a อ a แบงค์ของกรมประมงเรามี d n a ชัดเจน ว่าปลาพวกนี้เข้าไทยเนี่ยประเทศไทยไม่สามารถรู้ได้ว่าใครเอาเข้ามาแต่ออกจากไทยไปเนี่ยเขารู้แน่นอนเพราะ DNA มันอยู่ใน DNA b a n เแบและใต้สุดโกเทมาพูดเมื่อสักครู่เนี่ยลุ่มน้ำปากพนังเนี่ยมันเลยไปแล้วเลยไปสงขาแล้วถ้าเลยสงขาไปออกอะไรอกีกมาเลเซียสิงคโปร์ทำยังไงครับนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่ามันรอไม่ได้ ท่านต้องดาเนินการเลยดําเนินการเลยในที่นี้คือวินาทีนี้ท่านต้องดําเนินการเลยอย่างน้อยๆเอาจากชายขอบก่อนไล่เข้ามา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 มารตรการศูนย์กลางข้อมูลท่านสสเมื่อสักครู่ได้บอกไปแล้วทำหรือยังศูนย์กลางข้อมูลที่จะให้ข้อมูลวันนี้บางที่เข้าใจผิดบ,บอกไปทางหนึ่งอีกที่หนึ่งบอกไปทางหนึ่งท่านอาธิบดีคนเดียวท่านไม่ไหวไปออกรายการนู่นรายการนี้ท่านไล่ตอบไม่ไหวหรอกครับ ท่านต้องมีศูนย์กลางข้อมูลเมื่อมีข่าวออกมาไอ้นี่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่มันต้องดําเนินการเลย <c oughs> และอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือวันก่อนผมนาเสนอท่านร,รัฐมนตรีไปแล้วแต่ว่าอยู่ที่ว่าเดี๋ยวระหว่างกระบวนการท่านร,รัฐมนตรีจะดําเนินการอย่างไร <c oughs> เรื่องของการประกาศเขตใน17จจังหวัดเนี้ยท่านประกาศเลยยกตัวอย่างเลยว่าจังหวัดนี้ชกยักษ์ชักธงแดง ชักธงแดงคืออนุญาตอนุโลมอุปกรณ์การจับปลาทุกชนิดอาจจะผิดกฎหมายบ้างอาจจะอะไราบ้างแต่ประกาศของกรมประกาศของกระทรวงสามารถทําได้ไม่ว่าจะเป็นเรืออวนลุนหรืออวนลากหรืออะไรต่างๆเพราะมันระบาดไปเป็นวงกว้างแล้วในน้ําไม่มีปลาสายพันธุ์อื่นแล้วอันนี้ตานชักธงแดงเลยจับปลาขนาดใหญ่ให้หมดและแต่ละจังหวัดมันเสร็จไม่เท่ากันหรอกมันเสร็จไม่พร้อมกันหรอกความมากน้อยมันแตกต่างกันออกไป เมื่อแต่ละจังหวัดเขาไปดูแล้วว่าจับปลาโดยการอนุมัติอนุโลมให้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือแบบพิเศษนั้นนะ่ะเรียบร้อยดีจับได้เยอะท่านชักธงเหลืองปล่อยปลาสายพันธุ์นักล่าไปกินลูกๆวันนี้ทิศทางการปล่อยไม่ชัดเจนทิศทางการจับไม่ชัดเจนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาวันนี้ก็เลยไม่รู้ว่าเขตไหนจับเขตไหนปล่อยก็ไปจับไอตัวที่ปล่อยเมื่อวานนะ่ะมันวุ่นวายไปหมด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีชัดเจนแบบนี้คณะทํางานแต่ละจังหวัดท่านชักธงได้เลยว่าสถานการณ์ของท่านเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ไหนไม่อย่างนั้นเรืออวนลุอนอวนลากไปลุนเอตปลากระพงที่ท่านปล่อยหมดอะ่ะถ้าเกิดไม่มีทิศทางชัดเจนต่อไปถ้าเกิดจับเรียบร้อยลดธงแดงขึ้นไอ้ลดธงแดงลงชักธงเหลืองขึ้นท่านต่อไป่ันชักธงเขียวชักธงเขียวคืออะไรเฝ้าระวังยังมีเจ้าหน้าที่อยู่ยังคอยมีการเฝ้าระวังอยู่ ดูว่ามันมีการแพร่ระบาดเพิ่มเติมไหมดูว่าไ้ที่มันเป็นลูกเล็กเหล็ก <ๆ S 1> แดงอะไรต่างๆมันโตขึ้นมาหรือเปล่าแล้วก็ไปทบทวนดูว่าถ้ามันระบาดอีกครั้งกลับไปชักธงแดงอีกรอบแต่ถ้าเกิดท่านไม่ชักธงอะไรเลยรัฐบาลท่านชักธงขาวได้เลยยอมแพ้ยุสภาไปนี่คือสิ่งที่ผมจะนําเสนอในวันนี้และผมบอกเลยว่าท่านช้าแม้แต่วินาทีเดียวไม่ได้เกษตรกร,กรวันนี้ตายรายวันการเยียวยาช่วยเหลือท่านต้องเร่งอนุมัติ ท่านต้องเร่งดําเนินการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งประกาศเขตภัยพิบัติแล้วเยียวยาช่วยเหลือเกษตรกรก่อนวันนี้มีเสียงเกษตรกรคุยกับผมบอกท่านสสอ,อนุกรรมธิการท่านเนี่ยทำไปนานมากแล้วมีข้อมูลอะไรต่างๆเปิดเผยต่อสังคมจนมันชัดเจนมากแล้วแต่ดูไปดูมาดูวัตถุพยานอะไรต่างๆแล้วเนี่ยแกก็บอกว่าสรุปมันเป็นการหลุดเล็ดรอด หรือเป็นการตั้งใจที่จะนามาปล่อยกันแน่เพราะวันนี้เกษตรกรตายหมดปลาต่างๆที่นําเข้ามาภาคใต้ปลากระพงต้องนําเข้าจากมาเลเซียท่านดูข้อมูลได้ปลากระพงวันนี้ไปเขตท่านสสอ,อนุภาพที่สมุทรสงครามบ่อปลากระพงแท้ๆเนี่ยที่บอก็เป็นปลาล่าปลาหมอคางดำเนี่ยบ่อเลี้ยงปลากระพงกพบปลาหมอคางดําแล้วนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น เมื่อบ่อชาวบ้านเกิดวิกฤตเมื่อเกษตรกรพบปัญหาหาทางออกไม่ได้สิ่งเดียวที่จะสามารถดำเนินการได้ก็คือภาคเอกชนที่เขานำเข้ามาบ้างละที่เขาเลี้ยงด้วยความปลอดภัยบ้างละที่เขามีสัพพะกำลังในการดำเนินการที่จะสามารถจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเขาได้บ้างละนี่คือข้อกังวลสงสัยและความเจ็บแค้นในหัวใจเกษตรกรทั้งประเทศ เราจะปล่อยไว้อย่างนี้ครับเราปล่อยไว้ไม่ได้นี่คือข้อเสนอของพวกผมที่จะต้องลุกขึ้นอภิปรายและเรามีรายงานชิ้นสำคัญที่ต้องเปิดต่อเพื่อนสภาเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้ง500คนในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้คือรายงานการตรวจค้นปี2560ที่สอสอบุญเลิศจะลุกขึ้นพูดต่อไปนี้ที่สอสอสุรสิทธิ์จะลุกขึ้นพูดต่อไปนี้นี่คือ รายงานชิ้นสําคัญที่จะเปิดให้สภาผู้แทนราษฎรได้รับรู้ว่าความจริงที่ไปที่มามันเป็นอย่างไรข้อมูลมันไปถึงไหนและณวันนี้สุดทางของฝ่ายนิติบัญญัติที่พึงกระทําได้แล้วขอส่งต่อให้ฝ่ายบริหารที่มีสัภากำลังมีอำนาจมีงบประมาณจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างเป็นรูปธรรมขอฝากไว้ครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ